สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นของ Nintendo Switch นะครับ วันนี้จะเป็นเกมลดราคานะฮะ ผมได้โพสต์ลงไปในเพจ ได้โพสต์ลงไปในกลุ่มของ Nintendo Switch แล้วนะครับ รู้สึกว่ามีน่าจะมีคนชื่นชอบหลายๆคนนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาแนะนำเกมนี้เลย Marooners นะฮะ นี่เลยนะครับ ไปเข้าไปดูกัน สิ่งที่ผมต้องแปลกใจมากที่สุดเลย คือมีภาษาไทย นี่เลยฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้มีภาษาไทยนะครับ มันก็ได้คะแนนจากผมไปหนึ่งคะแนนนะฮะ เรื่องเสียงมีให้ปรับนะครับ ผู้เล่นหลายคน ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เอเชีย ออสเตรเลีย ยุโรป อเมริกานะครับ ผมเลือกที่เอเชียนะครับ เล่นทั้งได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะฮะ สูงสุดได้ทั้งหมด หก คนนะครับ เกมนี้เป็นเกมปาร์ตี้นะฮะ ใครมีพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ มีจอยเยอะนะฮะ เล่นพร้อมกันทั้งหมด หก คนนะครับ เมื่อกี้เข้าไปแล้วนะ ตัวเลือกก็จะมีให้ปรับแค่ สาม อย่างนะฮะ ช่วยเหลือนะฮะ ก็จะบอกวิธีใช้จอยนะครับ สถิติคือเราใช้ตัวละครไหนไปบ้างแล้ว ใช้อาวุธไหนไปบ้างแล้วนะฮะ แล้วก็มีให้เล่นทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะฮะ ผมลองกดเข้าไปดูดิ ออนไลน์ เชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อนี่ภาษาไทยเลยนะเนี่ย เกมนี้เคยลงให้กับ พี เอส สี่ และ Xbox นะครับ มีโหมดให้เลือกด้วยนะฮะ โหมดการเล่นสลับ โหมดการสลับเส้นตรงแบบใดๆ แบบปาร์ตี้ อ่ะผมลองเลือกแบบปาร์ตี้ดูนะ เส้นตรง ออนไลน์ เอเชีย ผู้เล่นเครื่องเดียวกัน มีแค่หนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ Nintendo Switch Lite นะฮะ ไป เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ ว่า ถ้าไม่มีคนเล่นนะครับ เขาก็จะเอาบอทมานะฮะ จะมีรูปหุ่นยนต์ตรงนี้นะฮะ บนหัว บนหัวตัวละครนี่นะฮะ ก็จะเป็นบอทนะฮะ เกมนี้เมื่อวานนี้ผมลองเล่นดูแล้ว มีผู้เล่นโซนเอเชียนะครับ ทั้งหมด สี่ คนนะฮะ เขาจะเข้ามากลางเกมเลย เกมนี้ ให้เราเลือกตัวละครได้นะฮะ เราจะต้องเลเวลสูงๆ แล้วก็จะได้ตัวละครปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้ตัวนี้แล้วกัน สีฟ้ากดพร้อมนะฮะ นี่เห็นไหมมีคนเข้าร่วมเกมแล้ว จะขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี้ย แต่เขาต้องรอเกมหน้านะ Marooners กำลังโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมนี้จะเป็นเกมปาร์ตี้นะฮะ จตุรัสสุดหินของเราจะเป็นตัวสีนี้ใช่ไหม เก็บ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 ระวังหินทับ โอ้ยหลบหินได้เอา เราตายไปแล้วโดนหินทับเมื่อกี้นี้ของเราจะเป็นจอยหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่จะมีคน ตรงนี้นะฮะบอกว่า เข้าร่วมเกมแล้วสองคนนะครับ เราต้องหลบให้ได้ เก็บเหรียญได้เยอะที่สุด นะฮะ เราต้องเอาชนะให้ได้เอาตัวรอดให้ได้นะฮะ ให้เป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับ อ่าก็มีผู้ชนะไปแล้วหนึ่งคน นะครับจะเป็นบอทนะฮะเกาะน้ำแข็ง กระโดดกระโดด น้ำแข็งก็จะแตกไปเรื่อยๆใช่ไหม เราสามารถตี ตีเพื่อนได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตี ตีตีตีนี่ฉันตีแก ของผมตัวสีฟ้านะฮะเฮ้ยโดนตีร่วงไปแล้ว เหมืองอันวุ่นวาย ทุบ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  ทุบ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  ทุบลงไป ของผมยังอยู่ด้านบนอยู่เลยอะ เฮ้ยโอ้ยจอบีบ อยู่ด้านบนเฮ้ยตีไม่ได้ โดนจอบีบไปแล้ว เหลือสองคนนะครับตอนนี้ บอทก็จะแข่งกันเองนะฮะ จนกว่าใครจะตายนะครับ สามารถเก็บของ ไว้แกล้งเพื่อนได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิด จะเป็นหมัดนวมนะครับ แม่เหล็กก็มีนะฮะ เกมนี้ก็จะคลายเครียดได้ดีนะครับ อ่า โดนระเบิด ไม่ตาย หลบได้ นะครับ ก็จะมีขึ้นมาว่า ออกจากห้องแล้วเข้าร่วมเกมแล้วนะครับ เขาจะต้องรอก่อนนะครับ จนกว่าเกมจะจบ นี่ลงมาถึงข้างล่างแล้ว อีกเกมใช่ไหม เฮ้ย ยังมีคนเล่นออนไลน์อยู่เนี่ยว่าไปอ่ะ เกมนี้ เก็บเหรียญให้ได้เยอะที่สุด เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญไปเลย เก็บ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  ความ อะไรเนี่ย เรายืนอยู่เฉยๆก็ได้ เอ้ย โดนทับ โอ้ย ตรงนี้นะฮะ ว่าจะมีคนออนไลน์ จะบอกไว้ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย หลบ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  เอ้า เราเป็นวิญญาณเหรอ นี่เกมนี้เหมือนฟอร์กายเลย กระโดดไปแล้วก็ มันก็จะหายไป เฮ้ย เอ้ย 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 อย่ายืนนานนะครับ เอาล่วง ล่วงไปเอง ถ้าเล่นกับเพื่อน ถือว่าสนุกเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีคนเล่นออนไลน์ด้วยก็ ผมว่าสู้กับเล่นกับเพื่อน กับครอบครัวไม่ได้นะฮะ เล่นกับแฟนเกมนี้ก็โอเคนะ ด่านนี้ก็ถือว่า ใช้เวลาได้นานเหมือนกันนะ ถ้าเป็นอีกด่านหนึ่งนี่ไวมากเลยนะครับ นี่แล้วเขาก็จะมาสรุปกันตรงนี้ว่าได้กี่คะแนนนะครับ เลเวลตรงนี้เอาไว้ปลดล็อก
Naturally.
ได้ของได้ตัวละครนะครับ สีเหลืองได้ใช่ไหมแอนนานะครับ ส่วนของเรานะฮะ สีฟ้านี่เลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าคนมาเล่นกับเราแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะไม่มีหัวหุ่นยนต์ขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นคนนะครับ อันนี้จะเป็นคนออนไลน์นะฮะ นะครับผมเกมนี้ก็กำลังลดราคาอยู่นะครับ ผมมีแค่โซน ยู เอส นะครับ ลดอยู่จาก สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญเหลือ หนึ่งจุดสองเก้า เหรียญนะครับ ตีเป็นราคาเงินไทยก็ประมาณ หกสิบสาม บาทนะครับ ซื้อข้าวกินสองมื้อนะฮะ ได้เกมนี้มาเล่นกับครอบครัวถือว่า โอเคเลยนะครับ คุ้ม คุ้มกับเกมที่ได้มานะฮะ ถ้าจะเล่นคนเดียวเล่นกับบอทอาจจะไม่แนะนำนะครับ ถ้าใครมี Nintendo Switch และมีเพื่อนเยอะๆนะครับ แนะนำเกมนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจ ลองเข้าไปเลือกหาได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรที่มาแนะนำนะครับ ก็ติดตามมาแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจิกิดูไปดูปูนา นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไปแล้วพบกันใหม่เจอกันคลิปหน้าครับ